พี่น้อง
ลืมเนี่ย
มาขึ้น
มาเลย
เบิดแห้งมา
มาปูเนี่ยกินน้ำกันมันซ้อนมัน
อันเข้าเนี่ยขี้ไหม เนี่ยมันอยู่นี่ มือติดเข้า
นี่
มือกันเว้ย
เนี่ยแต่ว่าห่วย
ชีวิตลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
ปิ้งปลา
มามามากินน้ำกัน
ไทยนะ
เรื่องมือเหรอ
อ๋อมาลุด
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่นะครับ นี่
อยู่ใส่
มาอีกแล้วพี่น้องมาเด้อ
วันหยุดจะซื้อดอกเนี่ยมันนี่ฮัน
วันหยุดเนี่ยหาปลากินกันตามภาษา
คนมานอก
บ้านนอกเฮ้าครับ โอ้ยเป็นครับพี่น้อง
พญา
ตำกันแล้วเมาเหล้าใช่บ่ กูหาน้ำมันซื้อบายมือกูอย่างมือกู
กันว่าเลี้ยวเนี่ยค่อยนะ
ปลา
เลี้ยววะ ปิ้งปลานางไทยนะครับ ปลานางไทยนี่ปลาคอจะเห็นนี่
ปลาคอไปไทยปลาสูตร
ปลาไทย
โอ้สุดยอด
เอาไปก่อนนะครับเด้อครบทุกคนแล้ว
นี้เราแล้ว
เอาเบิดทุกคนเลยเด้
เอาอยู่มาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วเอาลม
มันมืดไม่มา
เป็นไงแล้ว
เจ้าแหละ
ครับพูดมาเอาเลย
มาในกันเบิดมาจักลูกจักหลานมาพร้อมกันเบิดแต่งตัวแล้วแต่งตัวเป็นธรรมดานี่แหละแล้วก็
ห่อนโยมมานี่ครับพี่น้อง
อาบน้ำสงสัยอาบน้ำแล้ว
แดด
พระคุณเนาะ
เย็บถอยนะครับเย็บถอย
เดี๋ยวถอยครับ
พี่น้องขาดเนี่ยเดียวนี่แหละจวด
ก้างคือก้าง
ปีนขึ้นเลยแม่แล้วอัดไว้เลยเดี๋ยวนี้
แล้วบึงมือคุณน่ะแต่ละคน
กินน้ำมันกินน้ำมันว่าหน่อยครับกินมือดีเด้
เนี่ยกินหัวปลากัน ทุ่งยางติดดู
มาหน่อยแม่
กลาง
ตัวเด็ดนี่นี่หรอ
นี่กับเบิด